สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาทุกๆคนนะครับ วันนี้บรรยากาศช่วงสายๆ ใกล้เที่ยง 10 โมงพี่น้องเอ้ย ผมมาเอางัวผมเข้าฮ่ม นี่ครับ คืองัวผมมีหนึ่งตัวเด้อพี่น้อง ครับ แดดร้อนสุด นี่ครับ แดดหน้าฝนมีลม แดดบ่ฮ้อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับ มีฮ่มต้นไม้ธรรมชาติหนึ่งต้น เป็นไม้ซำสาครับ อยู่ข้างคลองชลประทานพี่น้องเอ้ย หม่องเลี้ยงงัวหน้าฝนนี่นะครับ นี่ครับ ทางข้างก็เป็นทุ่งนา นี่ มีแดด บรรยากาศบ่ค่อยดีปานใด มีแดดพี่น้องเอ้ย นี่ครับ ตอนเช้าไคแน่ครับ อากาศดี นี่ครับ บรรยากาศก้อนเมฆสีสวยสดใสเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ ก้อนเมฆ นี่ครับ สั่นเป็นสั่นนี่ครับ เหมือนคลื่นน้ำทะเลเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮาเป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ทุ่งนา อากาศดีสดชื่น ร่มรื่นพี่น้องเอ้ย ครับ ผมมาเอางัวผมเข้าฮ่มครับ งัวผมเข้าฮ่ม ร้องหาเจ้าของเบิดมื้อพี่น้องเอ้ย เอาหม้อเอาหม้ออยู่ครับ มันฮ้อนครับ ผมก็เลยเอามาเข้าฮ่มงัวหนึ่งตัว มื้อนี้ผมคิดว่าอากาศคือสิบ่ครึ้มครับ ช่วงสายๆ ตอนบ่ายนะครับ